ปอด อวัยวะภายในสำคัญที่ต้องหมั่นถนอมดูแล ท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงที่บีบบังคับให้กลายเป็นเครื่องฟอกอากาศเคลื่อนที่ หากปอดไม่แข็งแรงจะมีอาการเป็นหวัดง่าย ไอง่าย เป็นภูมิแพ้ เหนื่อยง่าย ไม่ชอบพูดจา อาการทางผิวพรรณ รูขุมขนกว้าง ผิวพรรณหม่นหมอง เป็นสิว ผิวหยาบกร้าน เป็นรอยแผลง่าย อาการทางระบบทางเดินหายใจ โพรงจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ คอแห้ง คันคอ หายใจไม่คล่อง คออักเสบเรื้อรัง ความเสื่อมของปอดจะเป็นไปตามปัจจัยเสี่ยงและอายุ การถนอมดูแลปอดให้สมดุลแข็งแรง จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในยุคโควิดระบาดและมลภาวะเป็นพิษ เร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้ระบบทางเดินหายใจทั้งระบบ ปกป้อง บำรุง ซ่อมแซมฟื้นฟูปอด เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอด สร้างภูมิคุ้มกันแบบบูรณาการ นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนหรือผู้เชี่ยวชาญเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า